สวัสดีจ้าวันนี้ชวนมาเดิน ชมวิวที่จุดชมวิวเนินนางพญา วันนี้วันศุกร์ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองกว่าแล้วแดดค่อนข้างร้อน คนก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะตรงข้ามก็จะเป็น ร้านขายของฝากร้านกาแฟ แล้วจุดชมวิวเนินนางพญา แดดเปรี้ยงเลยแต่วิวสวยมาก จุดชมวิวหาดเก็บตะวันเจดีย์กลางน้ำจุดชมวิวเนินนางพญา ไปดูสิ เป็นยังไงเนินนม นี่บริเวณ วิวรอบๆสวยงาม อันนี้ทางขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบน ของจุดชมวิวเนินนางพญา เนินนางพญาแห่งนี้ที่รวมใจคู่รักใดปรารถนารักคงมั่น ร่วมดวงจิตอธิษฐานสัญญากัน คล้องสองใจรักมั่น นิรันดร วิวสวย
อ๋อเขามีคล้องกุญแจด้วย
ปันน้ำใจเพื่อนน้องหมาจร single mother นี่มีให้เอากุญแจมาคล้องด้วยนะ กุญแจมาคล้องล่ะ รักจะได้อยู่ นิรันดร์ รักจะได้นิรันดร์ นี่บริเวณจุดชมวิวเนินนางพญา สวยงาม ทะเลสวย มองไปไกลๆทะเลสวยงามมากเลย ทะเลสวยงาม อันนี้มองจากมุมบนลงไป บริเวณ ก่อนขึ้นทางเดินจุดชมวิว เนินนางพญา จุดชมวิวตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น คนจะนิยมมากันช่วงเช้าๆหรือเย็นๆเนาะช่วงนี้แดดร้อนอ่ะคนก็ ไม่มากเท่าไหร่ แผนที่เดินทางเลียบชายฝั่งทะเลตะวันออกจันทบุรี สำหรับหาดจุดชมวิวเนินนางพญาก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ สั้นๆให้ดูวิวสวยงาม
กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับ
บรรยากาศดี บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า